สวัสดีครับผมวันนี้ทำกินเองชวนเพื่อนๆมาทำซุปมะเขือกินกันครับสูตรนี้ทำง่ายนะครับใส่ปลาทูอันดับแรกนำปลาทูไปย่างให้หอมก่อนนะครับใครจะทอดก็ได้แต่ย่างจะหอมกว่า หลังจากนั้นนะครับก็นำมะเขือเปราะมาต้มครับต้มพอสุกใส่น้ำปลาร้าลงไปครับผมจะได้มีกลิ่นหอมของน้ำปลาร้านัวๆนะครับต้มให้เปื่อยเลยนะครับถ้าใครชอบแบบเละๆนะครับ พอได้มาจะได้แบบนี้นะครับจากนั้นนำหอมแดงครับผมกระเทียมคั่วจนสุกแบบนี้แล้วก็ตามด้วยพริกครับผมพริกสีเขียวสีแดงแล้วแต่ชอบใส่ลงไปได้เลยครับใส่2สีก็จะดูน่าทานขึ้นครับจากนั้นคั่วให้ทุกอย่างสุกดีนะครับพอสุกดีเรียบร้อยแล้วก็นำมาโขลกให้แหลกละเอียดตามชอบครับใครชอบละเอียดก็โขลกนานๆครับใครชอบแค่พอแหลกก็ตามเลยเลยครับจากนั้นใส่เนื้อปลาทูที่เราแกะเอาแต่เนื้อลงไปนะครับอย่าลืมเอาก้างออกด้วยนะครับเดี๋ยวจะติดคอครับตามด้วยมะเขือที่เราต้มกับน้ำปลาร้าเอาไว้ครับโขลกให้แหลกตามชอบเลยครับใครชอบชิ้นใหญ่ก็โขลกไม่ต้องแหลกมากนะครับใครชอบชิ้นเล็กก็โขลกแหลกๆไปเลยครับได้มาแบบนี้นะครับก็ปรุงรสชาติครับผมเริ่มจากน้ำปลาร้าครับ ผงชูรสครับผม น้ำปลาเล็กน้อยนะครับคลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับแบบนี้เลยครับ พอเข้ากันดีนะครับโรยผักชีฝรั่งสักนิดนึงนะครับต้นหอมผักชีครับแล้วแต่ชอบครับ เป็นอันเสร็จเรียบร้อยครับสำหรับซุปมะเขือง่ายๆนะครับกินกับผักต้มผักสดได้หมดเลยครับคลุกข้าวก็อร่อยวิธีทำง่ายๆแบบนี้อัตราส่วนขึ้นให้ตรงนี้เรียบร้อยอย่าลืมทำครับ